เป็นเจ้าของแบรนด์กางเกงช้างง่ายๆ ด้วย 4 ขั้นตอนไปดูกันค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ คือเราต้องมีแบบก่อน ถ้ามีแบบแล้วก็ส่งมาให้ทางเราดูก่อนได้นะคะ หรือหากใครที่ไม่มีแบบนะคะ แต่มีลายในหัวแล้ว ก็สามารถทักมาคุยให้กราฟิกของเราออกแบบให้ก็ได้ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาเลือกสีและเลือกเนื้อผ้ากันนะคะ เนื้อผ้าส่วนใหญ่ที่โรงงานเราใช้จะเป็นผ้าไหมอิตาลี เพราะว่าผ้าไหมอิตาลีนะคะ ค่อนข้างขาดยากแข็งแรงแล้วก็ระบายอากาศดีมากๆ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนที่2นะคะ คือการสั่งพิมพ์ หลังจากได้แบบได้ลายเนื้อผ้าแล้วนะคะ โรงงานเราก็จะขึ้นตัวอย่างให้นะคะ ลูกค้าก็จะได้ดูตัวอย่างในทันทีโดยที่ไม่ต้องรอนะคะ เพราะว่าโรงงานเรามีเครื่องพิมพ์ผ้าเอง ขั้นตอนที่3นะคะ ก็จะส่งต่อให้ช่างตัดผ้าและเย็บผ้า ซึ่ง detail ต่างๆนะคะ สามารถแจ้งได้เลยไม่ว่าจะเป็นเย็บกระเป๋าข้างนะคะ ผูกเชือกที่เอวหรือว่าจะเป็นแบบขาจ้ำหรือขาปล่อยแจ้งได้เลยนะคะ และขั้นตอนที่4นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายคือการตรวจสอบงานที่มีตำหนินะคะ และแพ็คของส่งให้ลูกค้านั่นเอง บอกเลยว่าการเป็นเจ้าของแบรนด์กางเกงช้างไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะ หากใครสนใจนะคะ สามารถทักมาปรึกษาก่อนได้นะคะ